ไม้มงคลประดิษฐ์อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นมุกมณีนะคะ ใช้ลูกปัดมุกแล้วก็คริสตัลผสมกัน วิธีทำนะคะ ใช้ลวดสีเงินเบอร์ 26 งอ พับครึ่ง เสร็จแล้วก็สอดลูกปัดคริสตัลเข้าไป บริเวณกึ่งกลางแล้วก็บิดค่ะ สอดลูกปัดเม็ดที่2 โดยเว้นระยะห่างจากเม็ดแรกประมาณ 1 เซนถึงเซนครึ่งนะคะ แล้วก็จับงอบิดลวด เราก็จะได้ลูกปัดเม็ดที่2นะคะ เป็นช่อแบบนี้ค่ะ 2 เม็ดแล้วนะคะ ใส่เม็ดที่3ค่ะ บิดลวดให้มาชนกับเม็ดที่1แล้วก็เม็ดที่2นะคะ เพื่อจะได้มีก้านของดอกค่ะ เสร็จแล้วให้บิดต่อไปอีกประมาณเซนถึงเซนครึ่งนะคะ เพื่อเว้นระยะห่าง เมื่อเว้นระยะห่างจากเม็ดที่3ประมาณเซนหรือเซนครึ่งนะคะ ก็เตรียมสอดเม็ดที่4ค่ะ เวลาเราหยิบลูกปัดใส่ไม่จำเป็นต้องเลือกขนาด ใหญ่เล็กเรียงกันนะคะ ให้หยิบสับบางกันไปเลยค่ะ เล็กบ้างใหญ่บ้างปนกันไปค่ะ ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้กิ่งหนึ่งมีลูกปัดอยู่ระหว่าง 5-8 เม็ดค่ะ ใส่ลูกปัดสลับกัน ลวดด้านซ้ายบ้าง ลวดด้านขวาบ้างสลับกันไปนะคะ หลังจากที่เราได้ครบทั้ง 20 กิ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาจับเป็นช่อเล็กๆก่อนนะคะ โดยจะเลือกกิ่งที่มีความยาวไม่เท่ากันนะคะ สั้นบ้างยาวบ้างจับคู่กันค่ะเบื้องต้นเราก็แยกออกเป็น2กองนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นกองที่มีจำนวนเม็ดลูกปัดน้อย อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นจำนวนที่มีลูกปัดเยอะแล้วกิ่งก็จะยาวกว่าค่ะหยิบกิ่งสั้นกับกิ่งยาวนะคะ มาประกบคู่กัน เสร็จแล้วก็บิดลวด ให้ทั้งสองกิ่งเนี่ยค่ะ เชื่อมติดกันนำกิ่งสั้นจับกิ่งยาวนะคะ มาประกบคู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็บิดไปเรื่อยๆจนครบนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมประกอบเป็นต้นนะคะ โดยให้เราวางทาบกิ่งให้มีความสับวางกัน ไม่ให้วางเสมอนะคะ เพื่อที่จะได้มียอดแล้วก็มีก้านค่ะ ก็บิด การแต่งทรงนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ว่าเราต้องการอยากได้ทรงของต้นไม้เป็นแบบไหนค่ะ หลังจากประกอบเป็นต้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะบิดเกลียวที่รากค่ะ ส่วนของรากนี้เราจะเก็บไปซ่อนไว้ในกระถางนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมกระถางนะคะ โดยใช้โฟมรองก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ดินน้ำมันเข้าไปค่ะ จัดทรงวางต้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อัดดินน้ำมันเพิ่ม หลังจากจัดแต่งทรงดินน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทากาวลาเท็กซ์ค่ะ ทากาวให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ลูกปัดสีเขียวนะคะ โรยให้ทั่วบริเวณที่เราใส่ดินน้ำมัน ขอบคุณค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ